สวัสดีครับ กลับมาพบกับ พี พี Auto อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะแม่ Stearm นะครับนางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันนะครับปีสองพันสี่ สองพันห้าครับ แต่ก่อนไปติดตามชมคลิปนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับ ชื่อช่อง พี พี Auto Car ทู Channel นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับผมอ่ะมาดูกันโอ้โหนี่ฮะ Honda Stearm นะปีสองพันสี่ สองพันห้านะครับ Auto สวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับล้อสิบแปดนิ้วนะครับ ซี อี สวยๆเลยนะครับอืมแต่คันนี้สวยจริงนะครับรถเรียบร้อยฮะไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ นี่ครับ นะครับเครื่องเกียร์ดีครับแล้วก็รถก็เรียบร้อยนะครับพร้อมๆใช้ไม่ต้องทำอะไรนี่นะฮะเอามาดูฉากนี้กันสวยอยู่ นี่ฮะ ชวบ อ่ะ ขอฟังเสียงหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังอย่าเพิ่งตลกเลย ตลกตลอดเวลานะเนี่ยเมียถึงเยอะแบบนี้นะ นี่ครับเอามาดูแผงแผงประตูกันนะครับโอ้โหรถเรียบร้อยนะไม่ต้องทำอะไร นะครับกุญแจใช้ได้นะครับเซ็นเซอร์ยังใช้ได้อยู่ในเวลาคากุญแจแล้วเปิดประตูไว้นะครับ โอ้โหรถ ติดชึ่ง นะครับเนียนเนียน เอ บี เอส นะครับ Airbag แล้วก็เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้ากันด้วยนะครับผม นี่ฮะ รถสวยนะครับสวยสะอาดนะครับ นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเครื่องเกียร์ดีนะครับรถพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับอย่างประตูเรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับคอนโซลคอนโซลสวย นี่ครับ หน้าจอสอง ดี วี ดี ด้วยฮะโอ้แต่เงียบจริง รถเรียบร้อยเลยอ่ะ สะอาดสะอ้านอ่ะนี่ฮะแอร์แบ็ก นี่ฮะ สะอาดกันเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะ เบาะลงเบาะหลังนะครับ สะอาดสะอ้านที่วางแขนนะครับที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็พับเก็บได้ โอเคนะครับผม เอามาดูห้องท้ายกันหน่อยเบาะหลังก็พับได้นะฮะ ยับโช้คอัพใช้ได้ชวบมาเจ๋งกันเลยทีเดียวอ่ะพับเบาะดูหน่อยสิ นี่ครับ พอเราดึงขึ้นนะครับเราก็สามารถพับลงได้ของได้เยอะ นะครับแต่ว่ารถเงียบสะอาดสะอ้านนะครับอ่ะขอดูห้องเครื่องหน่อย รถสวยจริงนะครับสวยจริงอะไรจริงแล้วก็เงียบด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ฮะห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับไม่มีอะไรนะครับ นะครับพวกคานเนี่ยพวกเพจอะไรก็ยังเดิมอยู่นะครับ นี่ฮะ นี่ครับสวยๆก็เลยทีเดียว อ่ะ มาดูกันนะครับ ว่าจะราคาเท่าไหร่กันดีนะครับ Honda Stearm นะครับปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ Auto นะครับ ไฟหน้าใสใหม่ใหม่กิ๊กๆเลยนะฮะแล้วก็ล้อเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ ซี อี ยี่สิบแปดสวยๆกันเลยทีเดียว อืมเอาไงดีเพราะตอนนี้ราคาก็ขึ้นด้วยนะ Stearm คนเล่นกันเยอะเอางี้ดีกว่า เอฟ ซี พี พี Auto นะครับ จับไปที่ หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทพอรับไปเลยโอ้โห เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะ ขอบคุณครับ คำว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ โอ้โหยังกับอยู่ แรลลี่ อือหืออืม จะรีบไปไหนเนี่ย ปวดท้องหรือเปล่าหรือยังไง อ่ะติดตามได้ขอบคุณครับ แล้วก็มาคันนี้นะฮะ จิออโน่สุดน่ารักของเรา นะครับ